อ๋อผมกับ ลาดานี่คบกันมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กๆร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเป็นพี่น้องร่วมสาบานกัน นะครับไม่มีคำว่าโกรธในพี่น้องร่วมสาบาน นะครับแล้วก็ เข้าใจเจตนาสไตล์เจตนาของท่านชาดาว่าท่าน เป็นคนตรงไปตรงมาเช่นเดียวกับผมนะครับอะไรก็ตาม ที่ พูดกันแล้วไม่ว่าจะเจตนาหรือไม่เจตนาเราเป็นพี่น้องกันไม่มีโกรธเคืองกัน นะครับท่านนายกไม่ได้ตั้งให้ผมเป็น หัวหน้าหรือเป็นประธานนั่งหัวโต๊ะในการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องตรงนั้น แต่ในฐานะเป็นประธานคณะกรรมการ นะครับป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์แห่งชาติโดยตำแหน่งนะครับ เราก็จะต้องทำหน้าที่ตรงนี้เราเป็นผู้กำหนดนโยบายนะครับส่วน ประธานแต่ละอนุที่เป็นผู้ปฏิบัตินะครับก็จะเป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีว่าการพม.ที่จะต้องไปปฏิบัติเราเป็นผู้กำหนดนโยบายข้างบนนะครับอันนี้อะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์นะครับเราต้องป้องกันและปราบปรามอย่างเอาจริงเอาจังอันนี้พวกเราต้องเข้าใจนะครับ ส่วนในเรื่องของ วลีต่างๆ เรามาถึงจุดนี้แล้วนะบางเรื่องก็ให้มันเข้าหูขวาเอาทะลุหูซ้าย นะครับ เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาอย่าไปคิดมากทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด